สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปส่องคนรักเก่านะคะ ของชาวธาตุไฟ ราศีธาตุไฟก็คือราศีเมษนะคะ ราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนู อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว ดวงที่วางอยู่ตรงนี้ดูเป็นแนวทางนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ และไพ่อ่านสลับกันเป็น vice versa ได้ ส่องคนรักเก่าชื่อก็บอกอยู่แล้วนะอาจจะเป็นที่ว่าคุณต้องจบกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้ว หรือรักๆเลิกๆนะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะคะ ตอนนี้หายไปแล้วไม่มาก็ดูได้เช่นกันมารับชมรับฟังกันค่ะ ชาวธาตุไฟตอนนี้นะคะ โอ้สวยดูดีนะคะ The Empress เนาะ นะคะ คุณนั่งบนบัลลังก์ของคุณแล้วหมอว่าคุณคงไม่ได้ไปตามค่ะและเหนื่อยที่จะตาม บางท่านมีคนใหม่ๆแล้วด้วยนะคะหนึ่งถ้วย นะคะ แต่หมอพูดเรื่องสองคนรักเก่าเนาะเดี๋ยวคลิปหน้านะจะทำความรักครั้งใหม่ให้เนาะ The Lover ดวงมีเสน่ห์นะคะ ตรงนี้นะ แต่แน่นอนล่ะค่ะ จะต้องมีหนึ่งเดียวที่เข้าวินนะเนาะมาดูกันความรักที่ผ่านมามันเป็นอะไรอะนะคะ10ดาบเหนื่อยมากๆ กับความรักความสัมพันธ์นะห้าไม้เท้ามันเป็นความรักที่รู้สึกว่า บางคนมันเป็นปัญหาเรื่องฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ พี่น้องนะคะ เพื่อนฝูงฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เรามีปัญหาหรือไม่ก็คือทัศนคตินะคะ2ดาบบวก5ไม้เท้าเนี่ยเล็กๆน้อยๆจุกจิกยิ้มๆมันมีปัญหาความขัดแย้งนะคะ คิดไม่ตรงกัน มันทำให้เหนื่อยก็ได้นะ เดี๋ยวหมอค่ะ clarify กันนะคะ ว่ามันมีเรื่องอะไรอีก บางคนคุยกับใครบ้าง คนเกิดวันเสาร์ในตรงนี้นะคะ คนเกิดวันพฤหัส นะคะหนึ่งถ้วยท่าน้ำกรกฎมีนพิจิกสิงห์ลัคนาสิงห์คนเกิดวันศุกร์ตุลลัคนาตุลนะคะ5ถ้วยเนาะ ผิดหวังนะคะเสียใจนะคะที่ผ่านมาเนาะได้แต่ก้มหน้าเศร้า แต่ถ้าคุณบอกเราไม่ได้เศร้าแล้วนะหมออาจจะเป็นคนที่คุณคุยก็ได้นะคะ คนที่คุณคบที่ผ่านมา Star กุมลัคนากุมบางท่านถูกเทไป หรือเทความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะแล้วก็ปิดกั้นมีกำแพงไม่คุยหรือบล็อก นะคะตรงนี้ หนึ่งดาบนิธาตุลมตุลกุมเมถุน ธาตุไฟเมษสิงหนู Hermit ชอกันลัค Hierophant พฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ตรงนี้นะ The Lover เมถุนลัคนาเมถุน The Judgment 5ดาบ High Priestess คนเกิดวันจันทร์แล้วก็9ถ้วยนะคะ ชาวธาตุไฟช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เนาะอาจจะชอบสวดมนต์ชอบไหว้พระหรือที่ผ่านมาคุณอาจจะได้เคยไปขอพรให้ความรักสมหวังก็ได้นะคะ ตรงนี้ความรักที่ผ่านมาเขาไม่ชัดเจนนะคุณเลยนะคะ The High Priestess หรือคบแบบลับๆนะคะดูให้ดีนะคะ ตรงนี้มันเป็นการผิดศีลธรรมที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอก เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วก็ได้นะคะ หรือคุณนี่แหละเป็นตัวจริง เขาทำอะไรลับหลังเรา ไพ่คามาหรือไพ่จันเมนขึ้นมาความลับไม่มีในโลก เดี๋ยวคุณก็จะไปรับรู้ว่าเขาแอบทำอะไรลับหลังเรานะคะเขาแอบคบแอบคุยแอบดีลกับใคร หมอมินว่าคุณเห็นแล้วคุณตัดไปเลย เห็นไหมคะ ตัดจบ นะคะ บางคนก็เทแล้วความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือกของใคร บางคู่บางกรณีเนี่ยเป็นปัญหาความขัดแย้ง หรือถ้าคุณจับได้เนี่ย เขาก็จะเฉยใช้ไม่ยอมรับผิดนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสามเศร้านะ พูดเนี่ยไม่ยอมลงให้เราเลยนะคะ นะชอบเอาชนะพูดตรงพูดแรงหรือไม่เคยให้เกียรติเราพูดอย่างนี้นะคะ ได้ด้วยเนาะ บางคนก็แตกต่างกันทางด้านศาสนาวัฒนธรรมได้ด้วยนะคะ มันก็เริ่มนิ่งและเงียบกันไปห่างกันไป นะบางคนรักพี่เสียดายน้อง สองดาบเนี้ยนะคะ ไม่รู้จะเลือกอะไรจนคุณต้องตัดสินใจที่จะเดินออกมานะคะ หรือคุณอาจจะไม่แน่ใจในความรักแล้วว่าเฮ้ยพอดีกว่ามันเหนื่อยมันไม่ใช่ทางของเรานะคะ เราไม่ได้อยากได้แบบนี้ มาส่องชีวิตกันบ้างส่องชีวิตเขานะคะเขาเป็นยังไง ถ้าเขาไปได้ไปคุยกับใครไปได้ดีมีสุขไหมหรือเขาไปทำอะไรนะคะ ตรงนี้นะ เจ็ดถ้วย คนคนนี้เขายังเลือกอยู่นะ ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร ถามว่าเขาคุยกับใครไหมอ่ะต้องคุยนะ แต่อย่าลืมนะเจ็ดถ้วยมันเป็นแค่เงา คุยกับใครเยอะแยะมากมายนั่นไงสองดาบมาละ นะ คุยไปเริ่มไม่แน่ใจว่าเอ๊ะฉันเลือกถูกทางไหมนะ เริ่มสับสนละนะคะห้าเหรียญภาวะเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินการทองที่ขัดสน นะคะหรือรู้สึกโดดเดี่ยวนะ คิงถือถ้วยนะคะ ถ้าน้ำกรกฎมีนพิจิก6ถ้วยหนึ่งนะคะ ถ้าเขาไม่ได้ไปดีลกับคนเพื่อนเก่า คนคุยเก่า แฟนเก่า ก็แปลว่าอันนี้คุณนะ เดี๋ยวมาดูอีกนิดนึงก่อนนะคะ The Fool 8ไม้เท้านะ10ถ้วย7เหรียญ นะคะ5ถ้วยนี้น่าจะเริ่มเป็นของคุณละ4ถ้วย3เหรียญ The Tower ค่ะอ่ะ อันนี้จะออกแล้วหมอถอดให้เลยอ่ะ8เหรียญก็ได้ค่ะ The Tower นะคะ คนเกิดวันอังคารเนาะมาดูกัน นะคะ ในทางที่เขาเลือกนะคะ ตรงนี้นะ สมมุติว่าถ้าคุณเจอใครสักคนที่เขาไม่เคยผูกพันกับใคร ไม่ commitment กับใคร เขายังต้องการค้นหาตัวเองไปเรื่อยๆ คนแบบนี้ดูนะคะ ถามว่าเขาจะมีตัวจริงไหมหมอจะต้องตอบว่า no no คุยไปเรื่อยๆ แล้วก็เริ่มรู้สึกมันไม่ใช่ทางเขาเบื่อเนาะ คุยกับใครก็ไม่ใช่ เพราะอะไร เพราะคุณ Empress อยู่ตรงนี้ไง นะคะหมอมินว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่ เขาเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยวแหละค่ะ การเงินการทองก็เริ่มขัดสนนะตรงนี้นะคะไพ่ขึ้นมา แต่บางกรณีนะคะ เขาอาจจะกลับไปหาคนเดิมๆ กลับไปเป็น สถานะ บางอย่างกับใครบางคนที่เคยอยู่กันมาแล้ว แต่เขามีปัญหาแต่ยังไงเขาก็ต้องอยู่นะคะ เพราะว่าอาจจะบางคนมีลูกด้วยกัน หรือมีทรัพย์สินมีมรดกมีอะไรต้องอยู่อะ ถามว่าเป็นยังไงอยู่ เพราะว่าหน้าที่ก็ได้นะ แต่คนที่มีเจ้าของไม่ใช่สำหรับเราแน่นอนนะคะ เพราะเราจะไปเป็น ตัวสำรองเขาว่าหมอว่าธาตุไฟไม่เอานะคะ ตรงนี้ อันนี้กรณีหนึ่งนะ กรณีหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณคุยกับใครก็ปล่อยเขาไปนะ เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร คุยไปเรื่อยๆเลย แต่สิ่งหนึ่งที่หมอเห็นคือเขาเสียดายคุณ เสียใจ คิดถึง ยังแอบรอแอบคิดถึงแอบหวังหมอมินว่ามีใครจะติดต่อคุณมานะเนี่ยไพ่สื่อสารขึ้นมานะคะเพราะคุยกับใครแล้วมันไม่มีใครที่ดีที่สุดเท่าคุณอีกแล้วนะคะเริ่มไม่แน่ใจในสิ่งที่ตัวเอง นะคะเห็นสิ่งที่ตัวเองเลือกนั่นแหละค่ะตรงนี้ หรือที่ผ่านมาไม่แน่ใจตอนนี้เริ่มแน่ใจแล้วว่าเฮ้ยคุณนี่แหละคือ The Empress ของเขาใช่ที่สุดแล้ว นะตรงนี้แต่มันสายไปนะมาเห็นไพ่ของคุณขึ้นมา The Lover ดวงคุณจะมีเสน่ห์นะคะจะมีคนเข้ามาให้คุณรู้สึกถูกชะตาถูกใจไพ่ตรงนี้ <coughs> เขาก็พังนะ ตรงนี้นะ มาดูกันว่าถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณ นะคะ Judgment นะคะ หมอมินว่าเขาก็คงได้ไปรับผลการกระทำของตัวเองแล้วนะคะไปแล้วก็ไม่ได้มีความสุขอะไร นะที่ผ่านมาอาจจะเคย นะคะ ทิ้งร้างห่างเหินคุณไปหรือไม่ก็ชอบเอาชนะตรงนี้นะ มีความขัดแย้งกันใจลึกๆเขาอยากเคลียร์กับคุณนะอยากชัดเจน อยากพูดอยากคุย หกไม้เท้านะคะ The World บางคนความรักอยู่ไกลกันนะเป็นคน นะคะต่างจังหวัดต่างพื้นที่คนละประเทศก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ Hierophant นะพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เนี่ยใจลึกๆเขาอยากง้อคุณนะใจลึกๆยังคิดถึงคุณนะคะ รอโอกาสรอจังหวะรอเคลียร์เขาก็คิดมากนะคิดเยอะ กดดันอึดอัด คิดถึงคุณคิดถึงสิ่งที่คุณเคยเติมเต็มสิ่งที่คุณเป็นแฟนพูดเรื่องอนาคตอยู่ด้วยกันนะคะตรงนี้หมอมินว่ามันสิ้นสุดนั่นแหละแต่มีคนอยากรื้อฟื้นไงเพราะว่าคุณเป็นโลกทั้งใบของเขาแล้ว นะตรงนี้อันนี้หมอแค่อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่มีความรักที่ดีๆคำว่าดีๆ เหมือนลิ้นกับฟันมันก็ต้องมีบ้างมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเราจับมือกันให้แน่นนะคะเราก็ไปด้วยกันได้ นะคะตรงนี้ถ้าปัญหาไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะแต่ถ้าปัญหาใหญ่เจ้าชู้นอกใจมันก็ไม่มีใครที่จะรักเราแล้วส่วนสุดท้ายเราก็ไปรับ เขาก็ไปรับผลของการกระทำของเขาเองแล้ววันหนึ่งเขาจะจริงใจกับใครมันก็จะไม่มีใครนะคะตรงนี้ บางคนนะคะเขาไปเติบโตทางความคิดทางจิตวิญญาณมันเป็นบททดสอบนะไพ่ The World เนี่ยของจักรวาลเราจะรักกันมั่นคงไหมหนักแน่นพอไหมตรงนี้นะคะ และแล้วเขาก็เริ่มรู้ว่าเฮ้ยไม่มีใครคู่ควรและเหมาะสมเท่าคุณอีกแล้วตอนนี้เริ่มกดดันเริ่มเครียดที่เป็นอยู่ก็มีปัญหาหลายสิ่งหลายๆอย่างคิดถึงคุณอยากเดินหน้ากับคุณ นะอยากกลับมาเคลียร์อยากกลับมาชัดเจนนะเพราะคุณคือความอบอุ่น บางคนนะคะกำลังคิด วางแผนจะเข้ามาตอนไหนจะพูดยังไงจะคุยยังไงจะเอื้อนเอ่ยยังไงกับคุณดี มาดูความในใจที่เขาอยากบอกคุณบ้างนะมาส่องใจเขาที่มีต่อคุณบ้างเนาะ นะคะ ใบแรกเลยก็เป็น8ไม้เท้าเห็นไหมคะหมอมินว่าเขาอยากคุยนะ ใจอยากคุยปุ๊บพฤติกรรมก็มานะคะหมอว่ามีคนทักทายคุณมานะถ้าท่านใดตรงจริตกับคลิปหมอคลิปนี้นะธาตุไฟ นะคะคำว่าคุยไม่ได้แปลว่าเราต้องรับเขานะคะมันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของคุณนะเนาะคุณเจ็บมาเยอะอะหมอเห็นนะตรงนี้นะคะ อยู่ที่คุณจะเลือก หมอว่าเขาคิดถึงคุณเขาถือคุณไว้เนี่ย2ถ้วยขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ2ถ้วยเนี่ย นะคะ เขาอยากวนกลับมานะใจลึกๆอยากเริ่มต้นกับคุณ เพราะว่าคุณคือความเติมเต็มและอบอุ่นเคยอยู่กันเป็นแฟนพูดเรื่องอนาคตนะคะ คุณ support เขาทั้งด้าน จิตใจด้วยแล้วก็ทรัพย์สินเงินทองนะคะตรงนี้ เขาคิดถึงเรื่องราวเดิมๆจริงๆด้วยกับคุณ คุณเป็นสิ่งดีๆที่เขาโอ้นะคะไพ่ตีคู่มาเลยหมอพูดเลยว่าคนคนนี้คิดถึงคุณมากเขาอยากวนกลับมาอยากเป็นคู่กับคุณอยากพูดอยากคุยอยากได้รับความรักจากคุณ ตอนนี้คุณให้เขาไปอยู่ไหนล่ะคะคุณเจ็บตรงนี้เนาะคุณเสียใจคุณก็เสียใจอยู่คนเดียว แต่พอเขาอาจจะคิดได้ตอนนี้เขา ไม่มีคุณอาจจะไปเสียใจมาหรือไปตกตะกอนความคิดแต่อย่าลืมนะคะ เขาสร้างรอยแผลสร้างดาบเนี่ยกว่าจะ ทิ่มมาถึง10ดาบมันเหนื่อยแค่ไหนอะนะ ตรงนี้นะคะ10ดาบเขาก็รู้นะเขาทำคุณเจ็บเขารู้นะว่าคุณเหนื่อยกับเขามาเยอะ The Emperor เห็นไหมคะ The Empress อยู่ตรงนี้แม่หมอเพิ่งพูดไป เขาขาดคุณไปมันเหมือนอะไรบางอย่างที่ขาดหายนะคะหรือบางอย่างบางคู่เป็นการขัดแย้งกันพูดตรงพูดแรง บางคนคบกันเพราะว่าอายุที่แตกต่างแต่ stay นะคะเนาะ Strength อยากวนกลับมา เพราะว่าคุณเป็นยอดหญิงคุณซื่อสัตย์คุณจริงใจคุณดูแลเขาดีเขาเพิ่งรู้นะคะ โอ้เขาบอกว่ากลับมาคุณจะมีกำแพงกับเขาไหมคุณบล็อกเขาไหมหรือจะคุยกับเขาไหมหรือ นะคะอยากกลับมาเคลียร์นะคะ1ดาบอยากกลับมาเดินหน้าคุณเห็นไหมคะไพ่ออกมาหมดแล้ว เนี่ยอยากมาง้อคุณเต็มทีแล้วกดดันคิดเยอะคิดมากสภาวะ The Hermit ที่นิ่งเงียบไปเนี่ยหมอว่าเขาเกิดแสงแห่งสติปัญญาแล้วอ่ะคิดได้แล้วอาจจะคิดตอนสายไปก็ได้นะเพราะว่าคุณ10ดาบอยู่ตรงเนี้ยเขาเพิ่งตื่นรู้ว่าเฮ้ย ฉันตัดสินใจผิดพลาดฉันเลือกเดินทางผิดฉันคิดผิดที่ไหนได้คุณนี่แหละอยู่ตรงนี้ที่ดูแลเมื่อก่อนเอาใจใส่เป็น Empress เป็นคู่ของเขารักเขาได้มากกว่าที่ใครรักใส่ใจเขาได้มากกว่าที่ใครคนอื่นเพิ่งรู้นะคะ อ่ะ ทีนี้หมอมินขอไพ่แนะนำนิดนึงเนาะไป ดู action นะคะตรงนี้เนาะความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ธาตุไฟบอกว่าฉัน move on แล้วนะ ฉันเหนื่อยมาเยอะแล้ว ฉันพยายามมาเลยฉันพยายามมาเยอะ ตอนนี้ฉัน เนี่ย ตรงนี้มันจะมีแสงสว่างอยู่ตรงนี้นะที่จริงนะคะ หมอมินว่าคุณ move ไปตรงนี้ละพอละ นะคะ เรือลำนี้ดาบปักขนาดนี้เริ่มรั่วละ นะคะ คุณเหนื่อยละ เนี่ยค่ะจริงด้วยคุณ move จากตรงนี้เพื่อมาเจอแสงสว่าง คุณมีความสุขขึ้น มีรักครั้งใหม่ที่ดีขึ้น หรือรักตัวเองมากขึ้น เริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ คุณจะได้พบความรักครั้งใหม่นะคะ บางท่านนะ ตรงนี้นะคะ The World เราสิ้นสุดและตกตะกอนความคิดเราอยู่ได้ เอ๊ะ แต่ไหนใครโผล่มาทักทายพูดคุยกับคุณวันเวลาที่คุณ เฮ้ย ฉันมีความสุขแล้วนะ ฉันดูแลตัวเองได้ คุณกลับวนกลับมานะคะ กลับมาเพื่ออยากให้เราเติมเต็ม กลับมาเพื่ออยากเป็นแฟน กลับมาเพื่ออยากให้เราอบอุ่น รู้ไหม เราอยากมีความรักความอบอุ่นความเติมเต็ม ตอนที่ฉันอยู่กับคุณไม่เห็นคุณเติมให้เราเลย มีแต่เราอยู่ฝ่ายเดียว นะคะ ที่จริงคุณดวงคุณมีเสน่ห์มากนะธาตุไฟ คุณยิ่งนิ่ง คุณยิ่งมีเสน่ห์ คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้นนะคะ เยียวยา ตัวเองนะคะ ตรงนี้กำลังปรับ balance จิตใจกับตัวเอง ตรงนี้10เหรียญนะคะ หมอมินว่าคุณจะไม่แน่ใจ ถ้าคนนี้กลับมาคุณจะรู้สึกลังเล คุณจะรู้สึก ไม่แน่ใจในตัวเขานะคะ เพราะคุณอยู่ได้แล้วนะ คุณจะรู้สึก เอ๊ะ มันจริงไหม มันใช่ไหม นะคะ คุณจะให้ความรักและยุติธรรมกับตัวเอง แฟร์กับตัวเอง ที่ผ่านมามันเจ็บมาเยอะ มันเหมือนมันยังคิดถึงนะ แต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องกลับไป หรือถ้าคุณยังรักอยู่ เขาต้องทำให้คุณเห็นอย่างยิ่งยวดอะนะคะ เห็นไหม มือนึงถือตาชั่งนะคะ มือนึงถือดาบอย่างเงี้ย คุณพร้อมที่จะตัดสินว่า เอ้ย ที่ผ่านมาเขาดีกับเราไหม ข้อดีข้อเสียเขาเป็นยังไง ทุกคนมีข้อเสียนะคะ แต่ไม่ใช่ผิดซ้ำผิดซาก นะคะ ตรงนี้ หมอมินขอไพ่แนะนำสรุปดูนะคะ สุดท้ายละ คิงถ้วยนะคะ คุณมีแสงสว่างแห่งมหาสติแห่งปัญญานะคะ ไพ่ฤาษีเนาะ ขึ้นมานะคะ คุณก็รู้ว่าเนี่ยค่ะ The Star ความสุขของคุณอยู่ตรงไหน คุณอยากมีความรักนะ แต่อยากได้รับความรักที่ดี อยากได้ความรักที่เป็นครอบครัวอบอุ่น การมั่นหมาย การแต่งงาน การพบรักที่มั่นคง ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ดวงคุณมีเสน่ห์ละ หมอมินว่ามันหมายถึงบางอย่างเนาะ ที่ผ่านมาเราหลุดจากบางสิ่งบางอย่างที่เราเจ็บปวดและเสียใจ มันเหมือน การฟื้นจากปัญหาการจบมันปัญหาบางอย่างเพื่อเราได้เริ่มต้นใหม่ พบแสงสว่าง พบความรักที่ดีงาม หรือชีวิตเราเริ่มเปลี่ยนผ่าน นะคะ มันอยู่ที่คุณแล้วนะคะหมอมินว่าจะมีคนบางคนวนกลับมาแถมความรักครั้งใหม่คุณก็เข้ามาด้วย แต่คุณจะเลือกด้วยทั้งหัวใจ และเลือกด้วยทั้ง ปัญญา ปัญญาหมายถึงว่า ไม่ใช่ใครเข้ามาใครก็ได้นะคะ คุณก็มีเหตุผลในการเลือก ใครที่รักเราเขาต้องซื่อสัตย์จริงใจเสมอต้นเสมอไปเป็นความรักที่เราทำต่อกัน ไม่ใช่เหนืออยู่ฝ่ายเดียว ไม่ใช่เห็นแก่ตัวนะคะ เหมือนที่ผ่านมา ขอบคุณมากมายนะคะ ชาวธาตุไฟ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หมอมินด้วยนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID ไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ ค่าครูหมอก็ทิ้งไว้นะคะถ้าท่านใดทักเข้ามาถามแค่ค่าครูไม่ต้องก็ได้เพราะว่าหมอทิ้งไว้นะคะ ตรงนี้ ดูดวงส่วนตัวหมอไม่ได้มีคิวยาวนะคะ ตอนนี้นะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าทักเข้ามาคุณอยากได้คิววันนี้เลย มันเป็นไปไม่ได้ คุณต้องโอนจอง ถ้าจะโอนจองวันนี้จะได้เป็นพรุ่งนี้กับมะรืน แปลว่าเร็วสุดแล้วนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าอยากได้คิวด่วนด่วนๆเลยหมอไม่มีนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ